ตรัยโศก เล่าเรื่อง ปอบผีเชื้อกับปอบหมอธรรมล้างสังหาร โดย รอรัติการ เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนผมอายุได้สิบขวบ ผมมีชื่อว่าแก้ว เป็นคนชนบทโดยกำเนิด จะเรียกว่าไกลปืนเที่ยงก็คงไม่ผิด ที่หมู่บ้านในตอนนั้นเด็กๆกลัวกันมากเรื่องผีปอบ ถ้ามีใครดื้อไม่เชื่อฟังพ่อแม่ก็มักจะถูกขู่เสมอว่า ระวังปอบยายดวงจะมากินไส้ อันว่ายายดวงนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แกเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละครับ ดูแล้วท่าทางสติสตังจะไม่ค่อยสมประกอบ ชอบพูดอยู่คนเดียว ไม่สุงสิงกับใคร และที่สำคัญแกใช้ชีวิตอยู่กลางทุ่งนากับพ่อแม่ หลังจากที่พ่อแม่แกตายไปแล้ว แกก็อยู่เพียงลำพัง เก็บผักเก็บหญ้าหาปูหาปลาออกมาขาย ก็มีคนช่วยซื้อบ้างเพราะว่ากลัว หากไม่ช่วยซื้อก็กลัวแกจะมากินตับกินไส้เอา ซื้อแล้วก็เอาไปทิ้งไม่กล้ากิน จะเป็นอย่างนี้อยู่เป็นประจำ เพราะกลัวว่าแกจะถ่ายเชื้อปอบให้ ในตอนนั้นเด็กๆอย่างเพื่อนผม ชอบไปวิ่งเล่นไล่จับกันแถวๆบ้านยายดวงที่ชายทุ่ง เพราะที่นั่นเป็นฝายทดน้ำที่สร้างกันขึ้นมาเอง น้ำตรงนั้นค่อนข้างจะลึก เด็กๆชอบไปเล่นกัน ไอ้ผมอยากไปก็อยากแต่ก็กลัว แล้วความซุกซนความอยากตามวัยมันก็เป็นฝ่ายชนะ ผมจึงไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆอีกสามคน โดยที่ไม่มีผู้ใหญ่รู้เห็น แล้วมันก็เป็นวันที่เกิดเรื่องขึ้นนั่นแหละครับ มีเพื่อนหัวโจกคนหนึ่งที่ชื่อว่าไอ้เขียว มันเป็นเด็กโข่งตัวโตกว่าเพื่อน และมีนิสัยเกกเมเรเกเร และมันจึงเป็นคนออกหัวคิด เฮ้ยพวกเอ็ง ข้าได้ยินว่าไก่มันร้องมาจากบ้านยายดวง หรือว่ายายดวงกำลังจะกินไก่วะ ข้าจะไปดูใครจะไปกับข้าบ้าง ถ้าใครไม่ไป พวกเราจะไม่ให้อยู่ในกลุ่ม ไม่ให้เล่นด้วยนะเว้ย ไปไปไป แล้วมึงไหลแก้วจะไปด้วยไหม ถ้าไม่ไปมึงจะกลายเป็นหมาหัวเน่าไม่มีเพื่อนนะเว้ย เออ ผมมีท่าทีอึกอัก และกลัวไม่มีเพื่อนเล่น จำต้องยอมไปกับพวกมัน โดยที่เดินรั้งท้ายเผื่อว่ามีอะไรเกิดขึ้นจะได้วิ่งทัน คันนาที่จะไปยังกระท่อมของป้าดวงนั้น มีหญ้ารกเรื้อเพราะเป็นหน้าฝน และที่นาของยายดวงก็ไม่มีใครทำ ทำให้หญ้าขึ้นสูงจนแทบมองไม่เห็นหลังคาเรือน พวกเราย่องกันไปอย่างเงียบกริบ เห็นยายดวงนั่งอยู่ตรงหน้าบันไดกระท่อม หันหลังออกมาลักษณะท่าทางแกกำลังก้มๆเงยๆอยู่ พวกผมอยากรู้ว่าแกกำลังนั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้น จึงได้ขยับเข้าไปใกล้ๆทีละนิด ด้วยความกลัวจึงได้เบียดกันทำเอาไอ้อึ่งมันกลิ้งตกลงมาจากคันนาร้องเสียงดังด้วยความตกใจ เมื่อป้าดวงหันมาเท่านั้นแหละปากของแกเปลอะไปด้วยเลือดมือของแกยังจับไก่ไว้ทั้งตัว ที่ปากยังมีไส้ไก่ห้อยย้อยลงมา พวกผมเห็นดังนั้นก็ร้องไห้วิ่งหนีกลับบ้านพอดีช่วงนั้นใกล้จะค่ำแล้วผู้ใหญ่ก็พากันออกมาตามหาเพราะเห็นว่าพวกผมหายไปและที่ที่เด็กๆชอบมาเล่นกันก็คือฝายทดน้ำ พวกผมวิ่งกันสุดชีวิตทั้งล้มลุกคลุกคลาน ได้ยินเสียงยายดวงหัวเราะแล้วก็วิ่งตามหลังมาติดๆไอ้อึ่งมันตัวใหญ่วิ่งไม่ค่อยทันวิ่งอยู่หลังเพื่อนมันทั้งร้องทั้งโวยวายออกมาตลอดทางจนกระทั่งพวกผู้ใหญ่ได้ยินเสียงจึงตามมาเจอพวกเราในตอนนั้นไม่รู้ว่าป้าดวงหายไปไหนแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยผีปอบยายดวงตามมาแล้วเร็วๆสภาพของพวกเราแต่ละคนร้องไห้ตื่นตระหนกและเสียขวัญ ฮ่ามันจะเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะให้มันอยู่ในที่ของมันพวกเองจะมาเล่นอะไรกันตรงนี้กลับบ้านไป แม่ของไอ้อึ่งนั่นแหละที่เป็นคนว่าพร้อมกับหวดไม้เรียวไปที่ก้นของมันอีกสองสามทีพวกผู้ใหญ่และพ่อของผมก็รีบกลับมาที่บ้านคืนนั้นผมนอนจับไข้ละเมอทั้งคืน หลังจากวันนั้นผมก็ไม่กล้าไปเล่นกับเพื่อนๆอีกเลย และกลัวยายดวงมากที่สุดเห็นยายดวงมาผมเป็นอันต้องแอบอยู่หลังแม่และไม่กล้าสบตาแกหรือไม่ก็วิ่งขึ้นบ้านไปเลย แล้วอยู่มาวันหนึ่งยายดวงก็ออกมาซื้อของที่หมู่บ้านและไม่รู้ว่าทำไมแกถึงได้แวะมาที่บ้านผมในตอนนั้นผมนั่งอยู่บนบันไดบ้านดูคนที่มาเยี่ยมแม่ใหญ่ ตอนนั้นแม่ใหญ่ของผมไม่สบายมาก แกป่วยอย่างปัจจุบันทันด่วนแต่เมื่อยายดวงเข้ามาทุกคนจึงได้ไล่แกออกไปเพราะกลัวว่าแกจะมากินแม่ใหญ่ ขณะที่ผมมองไปที่แกมันเป็นขณะที่แกหันมาพอดีผมเห็นยายดวงนั้นดวงตาของแกขาวขุ่นลิ้นของแกดำขลับตวัดลิ้นออกมาเลียริมฝีปาก แกบอกว่ามาดูแวะมาดูหน่อยเดียวไม่ได้หรือทำไมต้องไล่ แม่ก็บอกแกว่าให้กลับไปเถอะต่างคนต่างอยู่อย่ามาวุ่นวายสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันเลย ว่าแล้วยายดวงก็ยอมไปแต่โดยดี แต่ไอ้สิ่งที่ผมเห็นนั้นไม่รู้ว่าตาของผมฝาดหรือว่ามันคืออะไร หรือความกลัวมันสร้างจินตนาการให้ผมเห็นเป็นแบบนั้นไปได้ พอตกดึกคืนนั้นแม่ใหญ่ของผมก็เสียทุกคนลงความเห็นว่าแม่ใหญ่ถูกยายดวงกิน ผมในตอนนั้นยังเด็กแต่ก็ยังคิดแบบผู้ใหญ่คิดนั่นแหละอาจจะเพราะคลุกคลีอยู่กับสิ่งนี้แต่ก็ไม่เข้าใจว่าแม่ใหญ่ถูกกินแล้วทำไมร่างแม่ใหญ่ถึงอยู่เหมือนเดิม ไม่เห็นจะบุบสลายหรือมีรอยเว้าแหว่งตรงไหนเลย แต่นั่นก็ได้แค่คิดเท่านั้นล่ะครับ พอถึงงานศพของแม่ใหญ่ยายดวงจะเข้ามาอีกทุกคนก็ไล่ให้แกออกไปจนกระทั่งหมอธรรมมาบอกให้แกไปแกจึงยอมไปแต่โดยดีแต่แกไม่ได้ไปเปล่าๆนะครับแกยกเขี้ยวยิงฟันใส่หมอธรรมด้วยช่างเป็นอากัปกิริยาที่แปลกประหลาดและน่ากลัวในความรู้สึกของเด็กอย่างผม แม้แต่ชาวบ้านที่พบเห็นก็ตาม เราจะเอายังไงดีกับนางดวงแต่ว่าไปมันก็เป็นคนไม่เต็มคนหรือมันจะเป็นปอบจริงแต่มันก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทำไมมันไม่กินเป็ดกินไก่ของมันเล่า จะรู้ได้ยังไงว่ามันไม่กิน ไม่อย่างนั้นเด็กๆจะเห็นหรือ แม่ของไอ้อึ่งว่าหรือที่มันไม่กินมันอาจไปกินไก่ของคนอื่นก็ได้หรือไม่ก็มีอย่างอื่นที่น่ากินกว่าอย่างเช่นไส้คนยังไงล่ะ หมอธรรมในหมู่บ้านว่า หลังจากที่แม่ใหญ่ตายไปเพียงสามวันก็มีป้าพรที่อยู่ถัดจากบ้านของผมไปเพียงสามหลังตอนนั้นแกก็ได้ล้มป่วยลงทุกคนคิดว่ารายต่อไปคงไม่พ้นป้าพรนี่ล่ะ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆป้าพรเป็นศพที่สองชาวบ้านต่างก็ตกอยู่ในความหวาดกลัว พ่อเฒ่าไม่มีวิธีจะจัดการกับมันเลยเหรอ ช่วยหาวิธีจัดการกับยายดวงทีเถอะ เดี๋ยวคืนนี้ข้าจะลองดูก่อนบางทีข้าอาจจะจัดการได้แต่ถ้าไม่ได้ก็จะไปหาหมอผีจากหมู่บ้านอื่นให้มาช่วยกันจัดการก่อนแล้วกันคืนนี้อยู่ในบ้านปิดฟืนปิดไฟกันให้ดีไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรก็อย่าออกมาดูเด็ดขาด แกบอกกับทุกคนค่ำคืนนี้ที่หมู่บ้านตกอยู่ในความเงียบสงัดจนกระทั่งในดึกคืนนั้น เสียงหมาก็หอนมาแต่ไกลแต่มันหอนไปยังท้ายบ้านคิดว่าคงไปทางทุ่งนาที่ยายดวงอยู่เป็นแน่ หรือไม่ก็ปอบยายดวงคงจะเข้ามาอาละวาดในหมู่บ้าน แต่มันกลับไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่กลับเป็นร่างตะคุ่มที่ดูคุ้นตาหากมีใครลุกขึ้นมาดูก็จะรู้ว่านั่น คือหมอธรรม แกออกไปที่ทุ่งนาตรงไปยืนเรียกยายดวงอยู่ที่หน้ากระท่อมเพียงไม่นานร่างของยายดวงก็ปรากฏอยู่ทางด้านหลังของแกแกมาทำไมที่นี่ฮะไอ้หมอมี ข้ามาจับปอบสิวะ ทุยมาจับปอบก็จับตัวเองสิข้าอยู่ของข้าที่ดีข้าไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับชาวบ้าน ข้าออกไปก็แค่ไปซื้อของที่จำเป็นแต่คนที่กินชาวบ้านไม่ใช่ข้ามันเป็นเองต่างหาก <laughs> มึงนี่เก่งไม่เบานะอีดวงที่มึงรู้ว่ากูเป็นปอบ มึงไม่เคยได้ยินหรือที่เขาว่าผีเห็นผีนะมึงเป็นปอบมึงกินชาวบ้านแต่มึงกลับมาใส่ร้ายกู ก็ช่วยไม่ได้นี่ว่าเพราะไม่มีใครรู้นอกจากมึงแต่มึงจะทำอะไรได้ คำพูดของมึงถึงพูดไปก็ไม่มีน้ำหนักไม่มีใครฟังมึงหรอก แล้วมึงจะเอายังไงเอายังไงดีกูก็บอกชาวบ้านไปแล้วว่ากูจะจับมึง มันคงไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกมั้งไอ้มีปอบฝึกหัด ว่าแล้วทั้งสองก็ได้ต่อสู้กันทางด้านวิชาอาคมต่างๆจนในที่สุดหมอธรรมก็พ่ายแพ้ให้แก่ยายดวงครั้งนี้กูจะละเว้นชีวิตมึงแต่ถ้าครั้งต่อไปมึงยังใส่ร้ายกูอีกมึงอย่าหาว่ากูไม่เตือน ยายดวงว่าก่อนที่ร่างของแกจะหายวับไป พอเท่ามีหมอธรรมถึงกับกระอักเลือด แกนั้นกลับเข้ามาที่หมู่บ้านหนทางเดียวที่จะทำให้แกหายจากการบอบช้ำภายในได้ก็คือแกต้องจัดการกับเหยื่อสักคนหนึ่งที่อยู่เพียงลำพังนั่นก็คือพ่อเฒ่าแสงแกอาศัยอยู่เพียงลำพังบ้านของแกอยู่ติดกับบ้านของป้าพรนั่นเอง ในคืนนั้นแกกลับมาจากบ้านป้าดวงแล้วร่างสีดำทะมึนก็พุ่งว่าไปยังบ้านแกและถึงตัวแกอย่างรวดเร็ว เล็บอันแหลมคมกระซวกเข้าอย่างหน้าท้องกระชากเอาเครื่องในออกมาแล้วเคี้ยวกินหยับๆอย่างอร็ดอร่อย ดวงวิญญาณของแกถูกกลืนกินเข้าไปด้วย พ่อเฒ่าชราไม่มีโอกาสแม้แต่จะร้องหลังจากนั้นเมื่อมันจัดการกับเหยื่อแล้วจึงได้กลับไปยังบ้าน จวบจนรุ่งเช้าความโกลาหลก็เกิดขึ้นอีกครั้งทุกคนไปตามหมอธรรมที่บ้านแล้วปรากฏว่าแกได้รับบาดเจ็บกลับมา ข้าสู้กับมันเมื่อคืนข้าสู้มันไม่ได้ เลยได้รับบาดเจ็บมา มันก็เลยตามมากินพ่อเฒ่าแสงเป็นแน่ ถ้าอย่างนั้นเราจะเผานางดวงเผามันให้ตายมันจะได้ไม่ทำร้ายคนในหมู่บ้านอีกแต่ที่ผ่านมาเรายังพิสูจน์ไม่ได้นะว่ามันเป็นผีปอบจริงหรือไม่จริงแต่นี่มันฆ่าอย่างโหดเหี้ยมทารุณเห็นทีจะเอาไว้ไม่ได้แล้วล่ะผู้ใหญ่ ชาวบ้านคนหนึ่งว่าใช่ใช่เผามันเผามันชาวบ้านต่างก็เรียกร้องที่จะจัดการกับป้าดวง มันยังเป็นคนถ้าเผามันก็เท่ากับเราฆ่าคนตายโดยเจตนา แล้วเราจะทำยังไงให้มันเปิดเผยร่างของมันออกมาล่ะ เอาไว้เป็นหน้าที่ของข้าเถอะผู้ใหญ่ ดีถ้าอย่างนั้นเราจัดการเรื่องศพของพ่อเฒ่าแสงก่อนก็แล้วกัน เชิญผู้ใหญ่กับทุกคนจัดการไปก่อนนะข้าจะขอพักฟื้นสักหน่อยเพราะบอบช้ำภายในมาก ขณะที่ทุกคนมาฟังสวดอภิธรรมนั้นพ่อเฒ่ามีกลับมายืนเรียกผมอยู่ที่ตีนกระไดบ้าน ไอ้แก้วไอ้แก้วโว้ยออกมาหาข้าหน่อยแม่เองฝากขนมมาจากงานศพให้แน่ เองออกมาเอาหน่อยเร็ว ผมค่อยๆแง้มหน้าต่างดูก็เห็นว่าเป็นหมอธรรมจริงๆจึงไม่ได้คิดเอาแรงอะไร เปิดประตูแล้ววิ่งลงมาแต่ทันใดนั้นร่างของหมอธรรมก็เปลี่ยนไปผมลืมตาเบิกโพรงจะขยับแขนขามันก็ไม่ขยับยืนมองพ่อเฒ่าอยู่แบบนั้น เล็บของแกงอกยาวออกมาอย่างน่ากลัวแกยังไม่ทันที่จะกระซวกไส้ใส่ผมหรอกครับ พลันร่างของยายดวงก็วาบเข้ามาทั้งคู่มีสภาพไม่ต่างกัน ผมได้ยินเพียงแค่ว่ามึงมาขวางกูทำไมอีดวง แล้วทั้งสองก็ต่อสู้กันหลังจากนั้นผมก็ไม่เห็นอะไรอีก มารู้สึกตัวอีกทีก็นอนอยู่บนที่นอน แม่เล่าว่าเมื่อกลับมาจากงานศพ เห็นผมนอนหมดสติอยู่ที่ตีนบันได แม่กรีดร้องออกมาคิดว่าผมตาย เมื่อผมตื่นขึ้นก็เห็นคนเต็มบ้านไปหมด ผมปล่อยโฮออกมาดังๆ เพราะยังพูดอะไรไม่ออก เรื่องราวมันเป็นยังไงเฮ้ยแก้ว ไหนลองเล่าให้พวกข้าฟังสิ ผมก็เล่าในสิ่งที่ผมเห็นนั่นแหละครับ ที่แท้เราเข้าใจยายดวงผิดไปเองหรอกหรือ ถึงมันจะเป็นปอบมันก็เลี้ยงปอบของมันดี และมันยังคอยช่วยเหลือคนอีก มันจะเป็นไปได้ยังไงว่าหมอธรรมจะเป็นผีปอบนะ ชาวบ้านคนหนึ่งว่า มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้นละ คนมีวิชาอาคม ผิดของผิดครูนิดนึงก็เข้าตัวแล้ว เอาละยังไงเสียพรุ่งนี้เราคงจะรู้กัน คืนนี้ทุกคนปิดบ้านปิดช่องนอนกันให้ดีเถอะ พอฟ้าสางชาวบ้านรวมถึงคนในครอบครัวของผมด้วยตามไปยังกระท่อมป้าดวง ไปถึงแค่ท้ายหมู่บ้านก็พบร่างของทั้งสองนอนอยู่ใกล้ๆกันในสภาพจมกองเลือด มือของแต่ละคนกระซวกเข้าไปยังตำแหน่งหัวใจของกันและกัน เอาละทุกคนก็เห็นกับตาแล้ว เราช่วยกันเผาร่างของทั้งสองเถอะ คิดว่าต่อไปนี้หมู่บ้านของเราจะสงบสุขเสียที พวกข้าขอบใจและขอโทษเอ็งด้วยนะยายดวง หลังจากนั้นทุกคนก็ได้ร่วมใจกันสร้างศาลให้ยายดวงที่ทุ่งนาของแก และศาลนั้นยังอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ ผมเองก็ต้องขอบคุณยายดวงเหลือเกิน ถ้าคืนนั้นยายดวงไม่มาช่วย เรื่องราวนี้คงจะไม่ได้ถ่ายทอดออกมา